ชุดซ่อมคลัตช์บนนะคะ ตัวนี้ 5/8 นะคะ แต่ส่วนรุ่นอะไรนี่เดี๋ยวเรามาวัดให้นะคะ ต้องเทียบ เลยตัวนี้นะคะไม่กล่องไม่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะไม่ทราบรุ่นนะคะ เป็นสินค้าใหม่นะคะ แต่ว่ากล่องเขาชำรุดนะคะ จะเหลือเฉพาะ เป็นแบบถุงพลาสติกนะคะ วัด ส่วนของลูกสูบนะคะ ลูกสูบอยู่ที่ 14 มิลค่ะ ความยาวนะคะ ความยาวตลอด วัดแบบนี้เลยนะคะ จับแบบเวอร์เนียแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ อยู่ที่ 90 มิลนะคะ 90 มิลพอดีเลย จะเป็นลูกยาง 2 ตัวนะคะ ลูกยางตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ดูกันชัดๆเลย อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรานำไปเซลล์กันค่ะ ต้องถอดเทียบนะคะตัวนี้